ถามตอบเวชกรรมไทยคัมภีร์กุฏฐโรค 1. อาการเมื่อบังเกิดผุดขึ้นมาเป็นแผ่นเป็นแว่น ตามผิวหนัง เล็กก็มี ใหญ่ก็มี สีขาวนุงนุง ขอบนูน มีสันฐานดังกลากพันใน ทำให้คัน ถ้านานเข้า ลามไปทั้งตัว พยาธิอันนี้หายบ้างไม่หายบ้าง จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. บอกชื่อตำรับยาแก้อาการ 4. บอกตัวยาอย่างน้อย 5 ตัว 5. วิธีทำ 6. บอกชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์กุฏฐโรค อาการนี้ชื่อว่าเรื้อนมูลนก ชื่อตำรับยาแก้อาการ ยาแก้พยาธิเกิดตามผิวหนัง ตัวยา รากทองพันชั่ง กำมะถัน กระเทียม ลูกสะบ้าเลือด เม็ดลำโพง เม็ดกระเบียน เม็ดกระเบา คางคกตายซากเผา พริกไทยล่อน สิ่งละเท่ากัน วิธีทำ บดเป็นผงละลายน้ำมันยาง หรือน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา ทาแก้พยาธิผิวหนัง ชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ชื่อ ยาแก้เม็ดผื่นคันตามตัว ใช้ใบสำมะงา 8 ส่วน ใบเหงือกปลาหมอ 1 ส่วน ต้มเข้าด้วยกัน ใส่ถังแช่ไว้นานๆ ใช้อาบ 3 วันแก้คัน 2. อาการผุดขึ้นเป็นขาวๆ ถ้าเหงื่อออกจะทำให้คัน เกาจนน้ำเหลืองซึมจึงหายคัน จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. บอกชื่อตำรับยาแก้อาการ 4. บอกตัวยาอย่างน้อย 5 ตัว 5. วิธีทำ 6. บอกชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์กุฏฐโรค อาการนี้ชื่อว่าเรื้อนดอกหมาก ชื่อตำรับยาแก้อาการ ชื่อ ยาชำระน้ำเหลือง ตัวยา ขี้เหล็กทั้ง 5 ลูกสมอทั้ง 3 ลูกมะขามป้อม ใบมะกา หัวแห้วหมู รากตองแตก บอระเพ็ด ขมิ้นอ้อย โกฐน้ำเต้า สิ่งละ 5 สลึง เถาวัลย์เปรียงสด เอามากหน่อย เทียนทั้ง 5 สิ่งละ 2 สลึง ยาดำ 1 บาท สรรพคุณชำระน้ำเหลือง วิธีทำ ฝักราชพฤกษ์ 5 ฝัก ต้ม 3 เอา 1 แทรกดีเกลือตามธาตุหนักเบา รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ 2 เวลา เช้าเย็น ชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ชื่อ ยาแก้เม็ดผื่นคันตามตัว ใช้ใบสำมะงา 8 ส่วน ใบเหงือกปลาหมอ 1 ส่วน ต้มเข้าด้วยกัน ใส่ถังแช่ไว้นานๆ ใช้อาบ 3 วัน แก้คัน 3. อาการเมื่อบังเกิดนั้น ขึ้นที่หูและกำด้นต้นคอ ทำให้เปื่อยผุพอง ให้คัน มีสันฐานดุจมะเร็งไร ยิ่งเกา ยิ่งคัน ครั้นวางยาแล้ว ให้แสบร้อนตามที่เกา จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. บอกชื่อตำรับยาแก้อาการ 4. บอกชื่อตัวยาอย่างน้อย 5 ตัว 5. วิธีทำ 6. บอกชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์กุฏฐโรค อาการนี้ชื่อว่าเรือนวิมาลา ยาแก้อาการ ชื่อ ยาแก้พยาธิเกิดตามผิวหนัง ตัวยา รากทองพันช่าง กำมะถัน กระเทียม ลูกสะบ้าเลือด เม็ดลำโพง เม็ดกระเบียน เม็ดกระเบา คางคกตายซากเผา พริกไทยล่อน สิ่งละเท่ากัน วิธีทำ บดเป็นผง ละลายน้ำมันยาง หรือน้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา ทาแก้พยาธิผิวหนัง ชื่อตำรับยาและตัวยาแก้อาการคัน ชื่อ ยาแก้เม็ดผื่นคันตามตัว ใช้ใบสำมะงา 8 ส่วน ใบเหงือกปลาหมอ 1 ส่วน ต้มเข้าด้วยกัน ใส่ถังแช่ไว้นานๆ ใช้อาบ 3 วัน แก้คัน 4. มีอาการเมื่อแรกผุดขึ้นมานั้น เป็นรูปรุไป มิใครจะมองเห็น ถึงแม้จะเห็นก็เห็นแต่ขาวๆ แดงๆ อยู่ในเนื้อรำไร มิได้เห็นถนัด จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. จากคัมภีร์ในข้อ 1 โรคเรื้อนต่างๆ มีที่เกิดกี่อย่าง อะไรบ้าง โรคพยาธิ 7 จำพวกนี้บังเกิดด้วยอะไรเบียดเบียน กัดกินอยู่ในร่างกายของสัตว์คือ โรคอยู่ในอะไรของตนเองเป็นเหตุ 4. จากคัมภีร์ในข้อ 1 ตอบคำถามต่อไปนี้ เรื้อนน้ำเต้าเกิดแต่กองธาตุใด เรื้อนมะกรูดเกิดแต่กองธาตุใด ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์กุฏฐโรค อาการนี้ชื่อว่าเรื้อนบอน จากคัมภีร์ในข้อหนึ่ง โรคเรื้อนต่างๆ มีที่เกิด 7 อย่าง โรคเรื้อนบังเกิดแต่กองปฐวีธาตุ กองอาโปธาตุ กองเตโชธาตุ กองวาโยธาตุ ชาติสัมพันธ์ตระกูล สามัคคีรส หรือหลับนอนระคนกัน และอุปาติกะ โรคพยาธิเจ็ดจำพวกนี้บังเกิดด้วยกัมมิชาติเบียดเบียน กัดกินอยู่ในร่างกายของสัตว์ คือโรคอยู่ในกระดูกและชิ้นเนื้อของตนเองเป็นเหตุ จากคัมภีร์ในข้อหนึ่ง เรื้อนน้ำเต้าเกิดแต่กองอาโปธาตุ เรื้อนมะกรูดเกิดแต่กองวาโยธาตุ 5. อาการกระทำให้เมื่อยในข้อในกระดูก และเส้นเอ็นน้อยใหญ่ ให้ผิวเนื้อสากชา แล้วขึ้นใบหูก่อน แล้วลามไปบวมที่หน้า แล้วจึงบวมทั่วทั้งตัว ถ้ารักษาไม่หาย นานเข้าทำให้นิ้วมือนิ้วเท้าบวม แล้วแตกออกเป็นน้ำเหลือง เน่ากิน กุดเข้าไป จงตอบคำถามต่อไปนี้ 1. อาการนี้อยู่ในคัมภีร์อะไร 2. อาการนี้ชื่อว่าอะไร 3. อาการนี้ขึ้นที่ใบหูก่อน เป็นดุจดังอะไร 4. อาการนี้ที่บวมทั้งตัวดุจดังอะไร 5. จงบอกชื่อตัวยาในการใช้ยาเฉพาะโรค ตำรับยาชำระน้ำเหลืองจำนวน 5 ชื่อ ตอบ อาการนี้อยู่ในคัมภีร์กุฏฐโรค อาการนี้ชื่อว่ากุฏฐโรคเกิดแต่กองปฐวีธาตุ อาการนี้ขึ้นที่ใบหูก่อน เป็นดุจดังมดตะนอยต่อย อาการนี้บวมขึ้นทั้งตัวดุจดังหนังแรด ชื่อตัวยาในการใช้ยาเฉพาะโรคตำรับยาชำระน้ำเหลือง คือ ขี้เหล็กทั้งห้า ลูกสมอทั้งสาม ลูกมะขามป้อม ใบมะกา หัวแห้วหมู รากตองแตก ขมิ้นอ้อย โกฐน้ำเต้า สิ่งละ 5 บาท เถาวัลย์เปรียงสดเอามากหน่อย เทียนทั้งห้า สิ่งละ 2 สลึง ยาดำ 1 บาท